ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງຂອງບ່າວວີ Channel ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ບ່າວວີກໍໄດ້ມາຫາພໍ່ຕູ້ພາຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາລາວພີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຮັບໄປຊົມກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກິນເຂົ້າຢາກກໍອຶດໄດ໋.
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ບ່ອນຢູ່ກໍແພງອີ່ຫຼີ.
ບໍ່ ຄືໄປໄວມາໄວແທ້ປະຕູ.
ເຂົາບໍ່ຂວັດ ລາຄາລົງ.
ເນາະ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກ່ອນປະຕູ.
ສະບາຍດີປະຕູ.
ເຂົາບໍ່ຂວັດ
ເຂົາບໍ່ຂວັດ
ລາຄາມັນລົງບໍ່?
ລາຄາມັນລົງ. ແລະຈຸຂວັດກໍຍັງຢູ່ ກໍມັນຫຼາຍກຸ່ມເນາະ ເຂົາໄປຂາຍຢູ່ຕໍ່ເຂດພຸ້ນ ຢູ່ອັນຊ່ອງເມັກພຸ້ນ. ເພິ່ນພວນບ່ອນຊອເຮັດນະ ເພິ່ນຢາ ເພາະວ່າມັນລົງ.
ເພິ່ນໄດ້ຢຸດກ່ອນ
ໄດ້ຢຸດກ່ອນ ຈັ່ງພາກັນມາ.
ອໍ
ບໍ່ຈັກມື້ເພິ່ນວ່າ ຂອງອັນຕອນທຳອິດມັນຖືກໂຕໜຶ່ງ 1,700 ເນາະ. ບາດໄດ້ລົງ 1,400 ແລ້ວເພິ່ນຢຸດ.
ອໍ
ພາກັນມານະ. ໄດ້ເບີໂທເພິ່ນຢູ່ດອກ. ມື້ນີ້ກໍຫຼານໂທຫັ້ນໄປ ຫຼານນະຢູ່ທີ່ທາງເຂົ້າ ເພິ່ນໄປ
ເປັນຈັ່ງໃດ ລົງໄປຕອນນັ້ນ ລົງກັບໃຜປະຕູລົງໄປ?
ຫຼາຍເດ້ 20 ກວ່າຄົນພຸ້ນ.
ເຮັດນຳກັນເບິດ?
ບໍ່ ແລ້ວກໍແຍກກັນ ເຂົາແຕກມາກ່ອນກໍເຈັດຄົນ.
ໂອ້
ດຽວນີ້ຍັງຢູ່ຫ້າ.
ຢູ່ພຸ້ນນະ
ໄດ້ຂຶ້ນມານະ.
ເຂົາເຮັດງານວັນ.
ເອີ ເຮັດງານລາຍວັນ.
ວັນເທົ່າໃດຖ້າເປັນລາຍວັນ?
ວັນລະແສນກັນເກົ່າຄືເຮົານີ້ແຫຼະ. ທຳມະດາຢູ່ພວກ
ວັນລະແສນ
ທີ່ຂວັດແລ້ວກໍໄປຜານ ຜານກໍສະບາຍດອກ ເຄື່ອງເຂົານະບໍ່ໄດ້ຄືເຄື່ອງເຮົາໄດ໋. ເຂົາບໍ່ແມ່ນວ່າຊິກອງອາຍຸໄດ໋ ເຂົາໃສ່ລົດໄຖເຈະ ເອົາຈັກລົດໄຖນີ້ເຈະສະໂລດ ອັນປັ່ນນະ ມັນທັງອອກໄປເດີພຸ້ນ ມັນຢາຍເອງມາໂລດ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໂຈມໄປຕາກຄືເຮົາ ມັນກໍຄັກຢູ່ເຮົາອັນນີ້. ລາວວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ເມື່ອຍແລ້ວກໍຄ່ອຍໃຫ້ໂຕນໜຶ່ງອັນແສນໜຶ່ງ. ບັດເປັນມັນແຫ້ງບໍ່ໄດ້ ຈະໄດ້ 10 20 ໂຕນກໍໄລ່ກັນຢູ່ຫັ້ນ.
ໂຕນລະແສນ.
ແບບວ່າປັ່ນໃຫ້ລາວກາງຄືນນະ.
ອໍ ເວລາຮັບປັ່ນຮັບຕາກ.
ບໍ່ແລະ ຕາກກໍບໍ່ໄດ້ວ່ານະ ມັນຕາກເອງມາໂລດໄດ໋. ເຄື່ອງເຂົານະຄັກຈັ່ງວ່າ
ເຄື່ອງເຂົາຢາຍໃຫ້ໂລດ.
ມັນຢາຍໄປໂລດ ກໍວ່າມັນຫຼາຍແລ້ວກໍຍູ້ສຸກໄປແລ້ວຂອງເຂົາໃສ່ຕີນເນາະ.
ອໍ ແບບວ່າຊຸກເອົາໄປເລື້ອຍໆ.
ຊຸກໄປ ຢາຍໄປເລື້ອຍໆ ມັນເປັນໄສ້ໄປໂລດ ແບບຄືເຮົາຢອດເຂົ້ານີ້ ສະບາຍ ເຮົາວ່າເຂົາເຮັດຄັກອີ່ຫຼີ.
และเพิ่นหยุดก็สิมานะ
อ๋อ
ไปแต่บิดนี่เจอ
ขึ้นมาแต่มื้อใดพ่อตู้
คืนนี่แหละ
โอ้มาฮอดหมาดๆใหม่ๆเลย
บ่มันมาก็ฮอดไว้น่ะเนาะเพราะว่าเฮาขี่รถอยู่พุ่นแต่เช้า
เท่าไรค่ารถฮะ
ไล่พอดีอัน230,000
โอ้ไกลเติบ
ถือว่าแพงเติบได้ค่ารถกันเนาะ
แม่น
บ่ตัวนั้นน่ะมันเป็นจังซี่ หนทางน่ะซ้ำเกียนไป
โอ้
หนทาง
ทางยาก
หนทางสร้างใหม่นับแต่อันหนทางดำเข้าไปพุ่น70ลัก ก็คำว่าหนทางยามก็บ่เฮิงบ่ได้แล้วเนาะ70ลักน่ะ
แม่น
อันนี้มันก็หินเป็นบุ่งตรงเต็งก็คอยแล่นนั่นแหล้ว
อ๋อ
ครับ
ประตูมายังสิกลับลงไปอีกอยู่บ่ประตู
เว้ากันก็ว่าสิลงอยู่
โดย
อันอีนายอันรถส่งน่ะคอยให้ต้นหนึ่ง300,000ลาวอ่ะ
อ๋อ
คนนี้ก็พอพังอยู่เนาะ
จะว่าไปพี่ทางนี้บ่จักฉบับ
ย่านอยู่หั่นแหละเบอร์โทรก็อยู่ห้วยย่างอยู่ในจันวานผม
อ๋อ
และคำทางป่านั่นเอ็กต้าหนึ่งน่ะ3 ล้านหักป่ามันบ่แม่นว่าสิเป็นดงแท้ดอก บ่ได้บักไม้ใหญ่มีแต่ทางอันนั้นคอยเข้า50 โลเราอ่ะก็รถจักรคันหนึ่งพอได้เที่ยวซื้ออาหาร
ไปทางป้าพี่เป็นยังไงประตู
กระบอนเดียวอันนั้นไอ้นายนี่ก็ฮักแล้วก็ไปเช่าดินอันเท่าฮัดเท่าฮัดนั่นบ่มาเฮาอยู่นะ ชื่อเพิ่นน่ะฮัดเนาะ ล้านน่ะมาเว้าปีแรกนี่เพิ่นได้80 ล้านอันนั้นได้800 ล้าน มันล้านน่ะขนาดนี้ได้
จำพอถือเงินลอตเตอรี่สอง
เออซ้ำอันนั้นพอแล้ว
ได้อีกแล้ว
ฮอบเบิดที่มันน่ะดินเพิ่นน่ะหลายกว่าหมู่ในเขตน่ะ60 เฮกตาร์ฮอดท้ายไผแรงนี่ก็ไปเช่า
อืม
แต่อันเก็บเงินเช่าก็ได้600 ล้านปีหนึ่งนะเฮกตาร์หนึ่ง15 ล้าน ดินละเพิ่นหลาย ขายลำมันได้100 ล้านปีหนึ่งทางบ่หันแล้วเนาะ
ขายแต่ลำมันสิได้
ขายแต่ลำนะขายบ่คือหมู่อีกก็ขายว่า
ได้แล้วไล่เท่าไรประตูลงไปกินนี่นะได้อยู่บ่
ในเงินพลล้าน
อ๋อได้เงินปุระล้านบ่จุบแต่งผู้ชาวซ้ำบัดนี้
บ่แล้ว
บ่ได้จุบจักปี้แต่งผู้ชาว
ค่ารถมากับมด
มากกับเบิดมันบ่ไปแต่บิดมันถือ งานหก หัวก็บ่ใหญ่ของคนบ่ได้เสียหญ้าเนาะ ส่วนหลายซ้ำนี่
พอเห็นอยู่บ่ประตูอันนั้นน่ะ
อันใด
ผู้สาวจำนงจำน้อยเห็นแล้ว
โอ้คนก็อึดในแถวน่ะบ่บ้านพระเจ้า
บ่ค่อยมีคนบ่
บ่
อ๋อ
ขอมีบ่เพราะนั้นอยู่หน้าพุ่นเนาะ
ยันว่ามีผู้สาวสนอกสน้อยไปก้นมันนำ
เมื่อมีแล้ว
ยันบ่ขึ้นมาเนาะ
มีแต่ไทเฮาแหละไปเนาะ
อ๋อ
ในยังอันบ้านโน้นนี่แหละยังอันหาคนเขาเจ้านะยังบ่ได้มา
โอ
บ้านโนน
้
บ้านโน้น
เพิ่นก็ไปมื้อเดียวกันบ่
ไปบ่เดียวบ่ได้21คนไปนะ
เบิ่งก่อนตีได้จังตาย
รถไผมาเอารถเพิ่นมาเอาเองบ่
<laughs> บ่แล้วได้จ้าง
เราต้องตอบก่อน
อ๋อ
รถ ใช้ทางแล้วไป
โดยโดยโดย
บ้านในซุ้มมัน นั้น ว่านนี่นะรถเพิ่นเองมาเอาอยู่เนี่ยเขาเจ้าเคยไปหลายปีแต่เนาะ
อ่า
อยู่ในอยู่ทางเขาพี่อยู่เมืองอุทุมพรแท้
โดย
อันนี้เมืองสนามชัยต่อกันครับพุ่นละต่อกับบินอันอัตตปือ
อืม
ลาวว่าปีเขื่อนขาดนะก็ท่วมมานาลาวบ่ได้
น้ำนะ
เพราะมันบ่ได้ไกลเด้ จังว่าถ้าเฮาว่าปีสังรถ จีนรถอันยาวๆแดงๆนะมันไปใส่เนี่ยนี่เขายังบ่เล็งนี่มักกล้วยนะ
อืม
100 เฮกตาร์ก็มีลังแปลงนะ
อืม
อืม
ลังเทื่อก็ฆ่ากันแล้วก็พังกันถิ่มเลย
ผีดึกแท้ประตู
มีแต่คนเราสูงเขาเจ้าลงมานะ
อ๋อ
คนหิวเนาะพวกหิวนั่นนะ
เออเออเออ
บ่ได้ว่าในสวนกล้วยนะโอ้ยเขาว่า
ใช่ไหม
ผมมีแต่เราสูงเขาฆ่ากันนี่ได้เขาหิวเขาบ่ได้ว่าได้ผล
เราเป็นตาย้านแท้เนาะ
เขาอลีได้
ประตูพายพยานมาไปไกล
บ่แล้วถ้าเฮาบ่ได้เข้าเนาะว่าสวนกล้วยเขาน่ะ
อ๋อ
จังว่ารถน่ะมันไปใส
ประตูมาฮอดคืนนี้มานอนอยู่นี่บ่ประตู
มานอนอยู่นี่
บ่หนาวโพดโพบ่ประตู
หนาวเติมนั่นแหละของผ้าห่มบางๆเนาะ
โอ้
ร้านว่าเอาบ่พ่อใหญ่ผมบ่เอาดอก มันเข้าเฮือนบ่ได้คืนนี้เอิ้นเพิ่นก็สำน้อยอยู่เพิ่นพนังนำกันนั่นแหละ
อ่า
เพิ่นว่าขอนอนหน้าก็ได้เราอ่ะ แต่ว่าสิคนเครื่องมาแล้วก็สิไปบ้านพีนจังหน่อยนี่
สิไปบ้านพีน สิไปหาเสี่ยว
ไปหาเสี่ยวก่อน
โอ
บ่แม่นไปหาผู้สาวจัก
้
<laughs> บ่ไปหาเสี่ยวอยู่ดอก
โอ
อ๋อ้บ่แว่บ่ผู้สาวนะ
นัดกันนะบ่ประตู
เพิ่นโทรมาแล้ว
เพิ่นว่าให้ไปหา
ลังอ้อมกบเพิ่นว่า
เนาะ
ผู้ใดเด้อสิพาไปบัดนี้
ลูกเคยเก่านั่นแหละ
ลูกเคยเก่า
เป็นอะไรย่าเลยบอกกับผู้สาว อัน25 ปีจะบอกตอนนั้น
บ่ได้ไปหาเขาเจ้าเนาะ
อืม
ลูกเคยก็บ่ได้ติดต่อเลย
บ่แล้วก็บ่มีเงินไปเพราะว่า
อ๋อขับไปแล้วต้องมีเงินแต่งแปลงบ่ไปแล้วสิเอาแล้วบ่ใช่ประตู
ว่ามันก็แต่งแปลงนั่นแหละเนาะบ่คือไทยใต้ได้
อืม
ไทยใต้นี่ เขาจะบ่ให้ขอลานเฮาน่ะ มื้อดองเพิ่นก็มานี่อันลานไผ่
เป็นหยัง
มาดองในบ้านนั่นดิ
อืม
ไปปีหนึ่งก็เลยได้เมียอยู่พุ่นลานชายน่ะก็ได้อยู่แถวดงบอนพีทางเขา
อืม
มาไปเห็นจังว่าเขานั่น เงินค้ำน่ะเต็มอยู่พุ่นอะไร เฮาว่าจังพอ
เงินคำมาอยู่พุ่นเบิดเลย
โอ้ย
พอจังหาแถวนี้บ่มีเนาะประตูเนาะ
ลายอีหลีเขาน่ะ
บ่ได้เก็บแถวนี้
เออ
ลายน้ำดินน้ำดอนเขาแหละเนาะมันพอเห็ด
อ๋อ
ผมมีแต่จีนไปอันลงทุนมันก็ได้เลย
อ๋อ ไปเฮ็ดนำเฒ่าแก่จีน
พวกชวนกอกชวนกล้วยนะ
ประตูบ่เคยเฮ็ดว่าสวนกล้วย
เป็นพันเฮกตาร์ แต่ละชวนนะมาว่าให้เขาขากันคนงานน่ะยืดๆเนาะ
อืม
อันเราเว้านะเฮาก็บ่เข้าใจ เขาบ่ได้เอาใหญ่นะมากล้วยนะ
เอาส่ำใด
แปลว่าซ้ำเขาซ้ำนี่นะเขาก็ ไปให้ปิดอันนี้เด้ปิดสะบือมันนะ
อืม
แล้วก็น้ำยาใส่ เขาก็บ่ได้ว่าจะเอาชุกเอาใหญ่นะแล้วเขาจะเฮ็ดหยังแหละพวกนี้ได้ ไปเบิ่งว่า ของดินสมบูรณ์เนาะ
อืม
มันบ่แม่นเป็นภูติ
บ่ได้เพียงในแถวน่ะ
อืม
ภูไกลฮ้อนกันกับเฮานี่
ฮ้อนบ่อยู่พุ่นกะ
คำหนาวแต่เมืองปากช่อง ปากช่องมันพออยู่ข้างนี้นี่
อืม อืม
มันอยู่
ปักช่องแดนนาว
ปากช่องแดนหนาวมันอยู่ข้างนี้
อ๋อ
บ่อนหันมันสิบ่ก็ฮ้อนคือเฮานี่หนาวอยู่ยามมื้อเช้าน้ำหมองแห้งอยู่ น้ำหมองแห้งยามมื้อเช้าเนาะผู้ดอยน่ะไกล
อืม
นอนในสวนมันแล้วบ่นอน
นอนในสวนมันโลดจะให้นอนเที่ยงเลยครับมันบ่ม่วนแน่นอนเที่ยงเนาะ
ห้อย
ปลุกตูบบ่ประตูนอนน่ะ
ผ้ายางเฮานี่แหละมุงโลด
อืม
เที่ยวกลางคืนก็ตัดลำมันสบายนะ
ตัดลำมันเขาก็จ้างต่างหาก
บ่
มันตัดเฮ็ดหยังซั่น
อ้าว
เฮาเวลาสิคนเด้เนาะ
เดี๋ยวแพ้ไปเอาประตูคืน
บ่ตัด อัน รถไถ
รถไถไปเอา
บ้านห้วยยาง
อ๋อ
ผมมาฮอดรักษารถนั่นกับรถขี้ตัวเฮาว่ะเพราะเขาจะได้คนเขาบ่มีคนเนาะ
อืม
เขาว่าสิไปทางชิโน มาฮอดรักษาในลงเด้อพวกกันสิไปทางชิโนเพราะว่า
อ๋อ
แม่นมันว่าสั้นจ่ายเงินบ่ให้หัวมาแล้วเงินเนาะ โอ้เว้าคักเลย นั่นแหละหมู่คือบ่ขอเงินคืนจาก30ขอเขาบ่ให้แล้วเข้าทงเขาแล้วเนาะ
อืม
แนวนั้นใด
โหดแท้
คนบ่ได้คน
ทำแต่อยากได้คนนั่นว่าสิมาทางชิโน
ว่าของว่าสิไปทางชิโนเนาะเขาก็ว่าเมื่อทางชิโนเขาว่า
อ๋อ
บัดมาบัดบ่ฮอดชิโน่จ้ำบ่ประตู
ฮอดชิโนฮอดหลักสามลงเด้อเขาว่าพวกที่เมื่อชิโนนั่นเขาว่า
บ่ฮอดเจโน
แล้วก็ได้โทรรถไทยเลยเปล่าเนาะ
ๆอืม
ก็เราว่าขับดี
โหดเป็นโหดนี่
ตะกี้ว่า150,000 150,000ว่ะ150,000ยังมาวานชื่นนี่130,000มาว่า130,000ก็ขึ้นเท่าไหร่ก็ได้
จ้างรถไถอันว่าประตูแสนห้า
บ่จ้างรถ
ขึ้นมาแต่พุ่น
อัน นั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้ยังหาคนอยู่พุ่นคนที่ไปเช้ากว่าคนน่ะดิ
ยังหา
อืม
น้องนี่แหละน้องลูกน้องเคยนี่แหละ
ขึ้นมาได้ 15
ทั้งเมียทั้งลูก แล้วก็ร้านแน่เขาเห็นรายวันน่ะนะ
อ๋อ
แบบว่าเขาเจ้าก็ตัดลำมาเรียกว่าเขาเสียนตากนะพวกนี้จะขายมันแห้ง
โดย
อันเฒ่าแก่บ่ต้องเห็นแล้วบ่ขายมันแห้งมันยากเราขายเปียกโลด
อื
จุยังงานไปชงอยู่เมืองไทยนี่ก็ยังควัดอยู่กับเจ้านะภูมิกับเจ้านะ
อ่า
บ่แม่นบ้านเฮาดอก เขาไปส่งผู้ช่องเมฆผู้ต่อเขตผู้
คิดว่าสิลงไปหาควาดมันคิดว่าสิจุบมันกระลองผู้สาวผู้น่าจะขึ้นมาเนาะ
อืม แม่น
ยังว่าแล้วยังสิไปอยู่ไหน
ยังสิไปต่ออีกอยู่ บ่ได้หยุดง่ายจักนี้ประตูวะ
ไปนั่นแหละ
คิดว่าฮอดคิดฮอดภาษาบ่ประตูยังขึ้นมาหรือว่าจังใดนี่
มันบ่มีงานนะแล้วอยู่พออยู่กินข้าวตัวเองเนาะ
อืม
หมู่ว่าจ้างมือได้สิเปิดแล้วก็มา
อืมที่จริงขึ้นมานี่เพิ่นปิด
เออเพิ่นอยากขุด
ชนอย่าคดอย่าขวด
เพิ่นจะให้ราคาขึ้นอีกหั่นนะ
อืม
คอยคุดคอยฟัดอีกไหม
ตะกี้นั่น 1,700เนาะโตนหนึ่งนะ
อ่า
ในบ้านในลุง1,400
อืม
ไม่ได้1,400แต่ปัญญาพันได้จากลายมาดอนนะได้หกโหลดหรือ10โตนนั่นโตแปลงตัวนี้นะโอ้ยมันนะคักอะไรหรอ
แสดงว่ามันแถวนั้นมันหลายเลยมันอยากราคาถูกกว่าทางเฮา
ก็กว่านั่นแหละ
เพราะว่าทางเฮานี่ถ้ามันดิบนี่ ยังเงิน
เท่าไร
แพงอยู่เลย
เท่าไรมันดิบโตนหนึ่งเท่าไร
โลหนึ่งเพิ่นขายโลหนึ่ง2,000เนาะ
อืม
4,000บ่ได้บ้านเฮาบ่
บ่มันดิบมันดิบ
มันแห้งนี่อัน
อ๋อ
มันแห้งนาน
มันแห้งนี่ 4,800 4,900ได้อยู่ทางเฮา
4,800
น่า
อยู่
อ่า
อยู่หลักสามนี่มี
ทางพุ่นเด้
จักบ่ได้ถามอยู่หลักสามนี่ลังบอกไป4,500นั่นนะ
อยู่พุ่นแถวชิโน่
มันลงแล้วว่าหาก4,700 1,800กันมันแห้ง
บ้านนี่เขาเปลี่ยนป้ายขึ้นแต่แถวชิโน่4,900เพิ่นเนาะ
น่ะ
อืม
แถว
มันจะเข้า5,000แล้วเนาะ
แม่
อันนั้นเนี่ยจังว่าแล้ว บ่ได้ถามกับเจ้า คันมันเปลี่ยนนี่มีแต่1,400 บาทตัวหนึ่งมันเท่าไร200บ่ได้บ่ อันละโลหนึ่งฮะ คุณมันเป็นเงินกี่พัน
อันใด
โลหนึ่งนะ บาทเนี่ย1,000 กิโลน่ะได้แต่อัน1,400 บาทเป็นเงินกีบเท่าไหร่
อ๋ออันจะว่าว่า
เป็นเงินบาทอันนี้
โลหนึ่งอันจะว่าอันพัน
เออต้นหนึ่ง1,400เนี่ยมันจะถึงโลหนึ่งเท่าไหร่นะ
อ๋อ
มาอะไรมาแยกเป็นเงินกีบเฮาเนี่ย
1,400
ตกคณิตศาสตร์ประตูเว้ย
<laughs> ตัวหนึ่งมันพันหนึ่งมันก็600,000เนาะเดียวนี่เนาะ
แม่น
400มันก็
นี่ก็ล้านปลาย
กำไรเป็นนั่นก็ ว่าตกอยู่อัน ห้า
ประตู
700,000ปลาย
ประตูเว้าเงินบาทตูเวียง
นั่นแหละทำเป็นเงินกีบนะ
ตูเวียงก็เว้าเงินกีบ
เออ
โต1,400 1,500
เออ
บ่บาทนี่เฮา
นั่นแหละมันหลดงงกันมัน
บาทนี่มาไล่เป็นเงิน มาไล่เป็น
เออ
เงินกีบมันจะถือโลหนึ่งเท่าไรไล่เป็นโลหั่นนะ
700,000ปลายประตูเอ้ย
มันจะถือโลเท่าไร
นั่นแหละมันตกอยู่700,000ปลายอันพะโลคำว่าโตหนึ่งนะ
ล้านปลายเนาะ
มันโหลด มันรู้เพิ่นบัดเพิ่นได้บ่อยากขาย
เออมันลบ มันขับเป็นโลนี่นะขับเป็นโลนะคำ
ไล่เป็นเงินกีบมันก็ห่วยตันหนึ่งมันก็ โตหนึ่งคือบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นตันเนาะ
เอออันเดียวละ
กำไรคือแถวนี้มันก็ตกอยู่ล้านปลายเนาะอันนี้มันบ่ฮอดล้าน
ล้านปะ
อืม
1,400น่ะ
ฮอดนั่นแหละ
มันบ่ฮอดได้ตัวเอ้ยเดี๋ยวนี้น่ะ
640,000บ่ฮอดนะ
บ่ฮอด
400หั่นได้เท่าไหร่บ่ฮอดเนาะ
บ่ฮอด
ก็มันก็เขาอยาก
เออ เขายาแต่มันบ่ฮอดล้านเพราะว่าแถวเฮาแถวทางที่นู่นนี่ มันไล่ไปแล้วมันยังฮอดล้านอยู่
ยังแพงอยู่
เขาขายราคามันยังแพงอยู่แถวนี้
มันเปียกเนาะ
แม่น
อันนี้จะวางหันนั่นตัวหนึ่งน่ะ1,700วางชาวขวัญเนาะ มาลงบ้านละคู่มือเลยยาเราอ่ะ
อืม
ได้แต่1,400
อืม
ในบ้านนี่จุ เอาเนี่ยก็ต้นหนึ่ง200,000แหละคือตัวเฮาเนี่ย
อืม
รถไถก็ใช้ได้ฮอด2ตูนพอได
โอ้
สบายเขาเห็ดเด้อเขาเห็ดรถไถแบบ บรรยุกดำมาโลด
แบบไรประตู
มาแล้วเขาชี้อัน ชี้น็อตใส่คางในซอก
อืม
ในเฮาใส่นักทางก้นสองคนย่อเนี่ยเฮ้อลงบ่แม่นที่เก็บเท่าอันได้
อืม
แบบบรรยุกดำแล้วนะ
รถไถน่ะติ
รถไถนะแต่ว่ามันไว้สบาย เขา คือคานมันเนี่ยเนาะนี่เขาชี้อยู่นี่แหละ ตัวที่คัดนั่นเด้เอาเล็กนี่แล้วเล็กบอลองเขาเนี่ย สอดที่นี่แหละคัดไว้ บาดสิทอดแล้วก็ทอดออก พากันยก ข้างนี่หึ่นรู้แหละ บ่แม่นว่าที่ได้เก็บเทละอันก็จะเฮานะบายก็เห็ดนะ
อืม
คู่คัน <coughs> เฮาว่า
อืมอืม
ประตูก็ขับอยู่ว่ะ
โอ้ยว่าสิหันขับเนาะ
ขับบ่เป็นได้บ่ประตู
บ่เป็นได้ขับรถ อาจารย์บ้านแล้วก็บ่มันสู้บ่ไหวมันคันหนักเนาะเขามันเคยแหละ
บ่กล้าดอกเนาะ แม่น
2 โตนตั้งเทื่อก็2 โตนนั่น100 กิโล มันบ่หนักคุบดินจะดำ
เก็บขึ้นเก็บขึ้นน่ะชุมเจ้านี่บ่เก็บขึ้น
ทำมาปีแหละ
มันบ่นักฮุบขี้ดินเสียน้ำ
อ๋อ ก้นงัดงัดงัดขึ้นนะเก็บขึ้นกับชุมเจ้าเก็บ
เออ
เต็มรถน่ะเพิ่นไปสร้างเองเพิ่น
เพิ่นไปสั่งเอง
อ๋อ
โอ้ยเก็บขึ้นก็จะหึงไปทางเนาะ มันก้นมันสบายมันบ่แม่นมันสิหักคือบ่ได้ขุดน้ำจังอันนะน้อยนัก ถ้ามันถึกตอบ่
อืม
อ๋อ
ได้ถึกหินน่ะนะหักการนั้นอันใด ย่อขึ้นมันก็ขึ้นบ่
เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นน่ะบ่ได้มีตัวขาดตัวหยัง
น้อยนัก
โอ้ แสดงว่าดินเขามันกลง่ายเนาะ
โอ้ยดินอันนั้นนะว่าแต่น้ำหมอกลงยามมาเช้าก็ติดเพอเวอร์ดินขี้มอนนะ
อ๋อ
ติดตีน
จังว่าจะแม่นอีหลีเฮาว่าอันนี้จะแม่น ดินไปงามอยู่พ้นแม่นอยู่คือแต่เฮาเนาะ
ดิน
ดินไปงามแต่ว่า
เงาหนึ่งเป็นชั่วโมงเพื่อสิได้เบิดอันนี้เอาโก้ย
อื ม
แถวหนึ่งกัน ข้าวเดียวจันวันงัดงัดก็มันบ่ได้แห้งบ่ได้หนักจังเนาะแต่มือดึงขึ้นก็ยังได้ ดินก็ดินอีหลีอหล่อเฮาว่าแต่พ่อเขาเห็นอีหลี
เอาเล็กชบจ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 บง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะ
สลาม ชายหาดงัดขึ้นงัดขึ้นแล้วแหละ
จุบๆแล้ว
หัวมันก็ได้อันเงาหนึ่ง4-5 โลก็มี
ว้าโต งามขนาด
งามเลย
ลำมันก็บ่ได้เว้าท่วมหัว
เออโอ้ยบ่แล้วลำมันเนาะ
อืม
ทำแต่ว่าขายลำไปแล้วใน100 ล้านแล้วว่ะ ขนาดขายเป็นรถนะหาบ่ได้ขายเป็นลำคือหมูแล้ว
อืม
เต็มรถของใดได้2 ล้านเอาไปโลด กับขายคือหมูละลำละพันให้มาเว้าแล้วว่ะ ฮอดผีแพลงนาคูเขานี่ก็ลงไปใส่ดินเรา
โอ้
มีแต่ไทยนอกเขาไปใส่หลายเพราะดินมัน 60
หากอ้อยมีอยู่บ่อ้อยแถวนั้น
อ้อยนะมันอยู่อัตตปือพุ่นหลาย
อืม
มันไกลโรงงานมันบ่ประตู
หาก แถวนั้นน่ะเขาเด่นแต่มัน
แถวเฮานี่มันแถวนั้นพอแนวยังบ่พวกเวียดนะจักเขาสิซื้อไปใช้แล้วอัน บริษัทเวียดได้เห็นอันอ้อยอยู่
อื
รถบ้านโป่งนี่ก็ลงสองคันไปอยู่อัตตปือนะ
ม อืมอืมอืม
รถบ้านโป่งทางไป
อืม
แต่ว่าโอ้ยเฮ็ดหยังก็พอเฮ็ดเขานะ
มันอยากเดือมได้ไปนั่งข้างนั่นอยู่พุตุ
ดินก็สบาย
อืมครับ
ดินก็สบาย
มาพี่